ทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านเมล่อนเดสเสิรทที่นี่คือฟาร์มเมลอนทะเลทรายแห่งแรกในไทย พร้อมคาเฟ่ตกแต่งสไตล์แอฟริกันสุดชิคบรรยากาศเหมือนอยู่แอฟริกาแต่ไม่ต้องบินไกล มุมถ่ายรูปคือเยอะมากคุณนะ และที่นี่เขายังเอาเมลอนมาปรุงอาหารและขนมเครื่องดื่มด้วย พูดแล้วก็ไปชิมกันเลย อาหารของที่นี่ก็ไม่ธรรมดา มีทั้ง flatbread หน้าเมลอน ปานิปุริยำสลัดเมลอน และเนื้อย่างทันดูรีสูตรอินเดียฟิวชั่น และยังมีเมนูอาหารให้เลือกอีกหลากหลาย อาหารไทยยุโรป และอาหารเมดิเตอร์เรเนียนฟิวชั่น เมนูเครื่องดื่มแนะนำเมลอน on the Desert เครื่องดื่มสดชื่นจากเมลอนว่านหางจระเข้และแคคตัสสายหวานต้องลอง โรตีกรอบเมลอน และบิงซูเมลอน snowy หวานเย็นชื่นใจสุดๆ นอกจากเมลอนแล้ว ยังมีน้องแพะแคระให้เล่นด้วยนะ น้องคือน่ารักมาก ใครที่มาช่วงเย็นอย่าลืมมานั่งโซน outdoor นะ วิวพระอาทิตย์ตกดินคือดีมาก คาเฟ่ฉะเชิงเทรามีครบทั้งกิน เที่ยว ถ่ายรูป ต้องมาที่นี่เลย บ้านเมล่อนเดสเสิรท